เป็นหวัดแล้วด้วย
เนี่ยเขาจะดูดแก้ม
โอ้โห
โอ้ค้างเลย
โอ้โห
แม่โวยหน้าตาไปหมดเลย
โอ้
โอ้ดูหน้าเอออยากกัดอยากกัดเล็บก็ดูกัดมั่วอย่างนี้ฟันไม่เป็นอย่างนี้แล้ว
โอ้โห โอ้ย
โอ้โหโอ้โหแม่ติดใจเว้ยโอ้โห
เอาภาษาไม่เคยเด็กพี่เลย
เอาละโอ้ตะกามไหนเลย ตะกามไม่รู้จักครับ
ทุกคน
แล้วคนมันเอ้ยคนมันไม่เคย
ไม่เป็นนะแม่
ก็ไม่แอบดูพ่อกับแม่มึงแล้ว
ท่านจะอุ้มแม่ดวงพรเขาเข้าไปในตำหนัก ใครใคร ไอ้หมื่นนะ มันก็ไม่เห็น ใคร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 เขาก็ไม่เห็นเลยนะ เรื่องทั้งหมด ภายในคืนนี้ มีแค่สิงเพชรรับรู้แค่เพียงคนเดียว นี่ คือผู้หญิง สิ่งน่า รัก
ทันทีเหอะทันทีเหอะยุงกัดเลย ลุ้นนานแล้วเนี่ย เออ
เลือดพัง ลัคนา มีราศี เฝ้า พินิจ พิจดู แม่คน ดี
ไปทำช้าจังวะ โอ้ย ตลกอย่างเงี้ยทำอะไรก็ทำไปเถอะ
ใจ ของพี่ ผูกสมัคร รักนวลนา
โมแต่ร้องอยู่นั่นแหละ โอ้ โห เมื่อไหร่จะได้วะเนี่ย
เมื่อถูกเนื้อ นวลน้อง ต้อง
เรา
ภาวะ เฮ้ย ขนลุก
ขนลุกขนลุกขนลุก
ดวงพรดา ที่ ลงไหล ใจ หวัง
โอ้โหชักช้าอยู่นั่นเนี่ยเป็นเราก็อาบน้ำไปสักสามรอบแล้วเนี่ย
แล้วสวมกอด กอดน้อง ประคองมา
ตะล่อมตะล่อมอยู่นั่นเอง
สลบแล้วอย่านอนดิ้นเลยครับเนี่ย
ใจ
ตลกดิ้น
ที่หวัง เคียงคู่ อยู่ ประคอง
มีสลบดิ้นด้วย เคยเห็นแต่นอนมีสลบดิ้น
นุ่มเรื่องนวลน้อง เข้าห้องใน
มีให้ดมตูดตัวเองด้วย
ดวงใจ ไปเว
คนอะไร
เสน่หา
เป็นพระเอกได้ไงวะ
ที่ปากใจรักเจ้า เข้าดวงตา
สลบจริงแล้ว
ไม่รัก เพียงคู่ อยู่ชายคน
ไปสักทีเหรอ ลุ้นนานแล้ว
และแล้ว
โอ้ กว่าจะได้หลังยอกพอดี